แค่เริ่มก็หวานแล้ว โต้งเผยพลอย คือหนึ่งในความทรงจำดีๆ ของเดือนเมษายน ความหวานสตาร์ทขึ้นแล้วหลังจากที่สาวพลอยเฌอมาลย์ได้ออกมาโพสต์ภาพทางอินสตาแกรมเป็นภาพที่ถ่ายคู่กับโต้งทูพี หลังถูกจับตาความสัมพันธ์มานาน คล้ายจะเป็นการเปิดตัวรักครั้งใหม่ ท่ามกลางเหล่าเพื่อนร่วมวงการและแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ร่วมยินดีกันอย่างมากมาย อีกทั้งยังมีการแท็กหากันในสตอรี่ไปมาอีกด้วยล่าสุดโต้งทูพีได้ออกมาโพสต์ภาพรวบรวมความทรงจำดีๆในครึ่งแรกของเดือนเมษายน ซึ่งหนึ่งในความทรงจำนั้นก็มีสาวพลอยร่วมอยู่ด้วย โดยหนุ่มโต้งได้โพสต์ภาพและระบุแคปชั่นที่แปลได้ว่า ยี่สิบ วันแรกของเดือนเมษายนก็ดีจริงๆ และหนึ่งในภาพที่เจ้าตัวได้มีการโพสต์นั้น มีภาพของสาวพลอยที่อยู่ในชุดสบายๆกำลังหัวเราะอย่างสดใส ซึ่งหลังจากที่โต้งได้โพสต์ภาพนั้นออกไป พลอยก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ทันทีด้วยรูปอีโมจิหน้ายิ้มแก้มแดงนอกจากนี้ในสตอรี่ไอจีของพลอยได้ลงคลิปขณะที่หนุ่มโต้งกำลังลงมือทำอาหารด้วยตัวเองอีกด้วย
สิ่งที่คิด สิ่งที่เป็น
พี่โต้งพี่โต้งทำข้าวให้กินเหรอคะ
ผักผัก ผักย่าง
ไม่ทำเนื้อสเต็กเนื้อน่ากินนะ
น่ากินไหม
คิดว่าตัวเองหล่อปะ
หล่อ
หล่อมากไหม ทำไมหลบตาล่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ